โทษนะ
เดี๋ยวข่าวก็กระจายไปทั่ว ว่าพี่พิมพ์ดาวมีชู้
เรื่องหย่าของคุณเนี่ย ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยบอกผมได้นะ ผมมีเพื่อนที่พอจะช่วยได้อยู่
ถ้ามันเคลียร์บ่ได้ ก็คงต้องให้ทนายมาซอยไกล่เกลี่ยนั่นล่ะค่ะ ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อค่ะ รบกวนคุณพี่อีกแล้ว
ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ ตอนนี้เราเป็นหุ้นส่วนกันแล้วนะครับ ถ้ามีเรื่องไหนที่ผมพอจะช่วยได้ ผมก็เต็มใจที่จะช่วย ถึงแม้ว่าผมจะไม่อยากยุ่งเรื่องผัวเมียก็เถอะ เพราะว่าผมไม่อยากกินอาหารเม็ด
เป็นหยังต้องกินอาหารเม็ดล่ะคะ
เอ้า ก็ถ้าเขากลับมาคบกัน ผมก็กลายเป็นหมาสิคุณ
โอ้ย บ่ได้กินอาหารเม็ดดอกค่ะคุณบ่ได้เป็นหมาดอก
<laughs> ผมรู้ ผมแค่หยอกเล่นนะ โทษนะ
เดี๋ยวข่าวก็กระจายไปทั่ว ว่าพี่พิมพ์ดาวมีชู้
นี่ค่ะ มีคนส่งมาให้ป้าแพง พี่พิมพ์เนี่ยเห็นหงิมหงิมเรียบร้อยเรียบร้อยก็แอบแซบไม่เบานะคะ คุณพีก็น่าจะ เอาใจเก่งไม่เบาเหมือนกัน พี่พิมพ์เลยกล้าใช้ชื่อไปตั้งชื่อวงกับเขาอะ นี่ขนาดพี่ชวินขู่ไม่ให้ใช้ชื่อไม่ให้ใช้เพลงแล้วนะคะ เขายังไม่ฟังเลย ถึงขั้นนี้แล้วอะค่ะพี่ชวินก็ยอมหย่ากับเขาไปเถอะค่ะ
อย่ากลัวดิ พี่จะไม่ยอมให้มันมาตั้งวงใหม่ขึ้นมาได้หรอก
แน่ใจใช่ไหมคะ หรือที่พี่ไม่ยอมหย่าเพราะพี่ยังรักมันอยู่อะ
พระแพง พระแพง ไม่ใช่แบบนั้น
อีมิกี้ มึงบอกคนของเราด้วยภาพยังเด็ดไม่พอ จับตายสองคนนั้นไว้ให้ดี กูอยากได้ภาพเด็ดกว่านี้ กูจะทำลายมันให้ได้
พระแพง พระแพงอย่างงอนพี่สิ คือ พี่ไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่มากไปกว่านี้ อีกอย่างนะคือภาพมันก็ยังไม่ชัดเจนอะ พี่ไม่อยากทำลายชื่อเสียงเขา
แล้วพี่จะให้พระแพงเป็นเมียน้อยอีกนานแค่ไหน พระแพงก็มีหัวใจเหมือนกันนะ
เอางี้ ถ้าพี่ล้มวงมันได้เมื่อไหร่ พี่จะหย่าทันที เข้าใจพี่หน่อยนะพระแพง นะ
ถ้าวงมันเจ๊งไปจริงๆเนี่ย พี่จะยอมหย่ากับมันแน่นะ
อย่าสิ พี่อยากอยู่กับพระแพง อยากให้พระแพงเป็นเมียพี่ใจจะขาดแล้ว เข้าใจพี่หน่อยนะ
หมอลำอยู่บ้านใดเฮาก็ไปแม่นซอกหาเป็นซอพาวเวอร์เพิ่นว่าเฮารักษาวัฒนธรรมเฮารักษาวัฒนธรรมเจ็บป่วยให้ไปโรงพยาบาลหมออยู่นั่นเพิ่นรักษาไข้แต่ไผอยากรักษาใจให้มาฟังเด้อละแม่นหมอลำให้มาม่วนเด้อละแม่นหมอลำ